กาญจนบุรีอุบัติเหตุสุดสลดนักวิชาการเกษตร ชำนาญการวัย 41 ปีย้ายจากราชบุรีมารายงานตัวที่จังหวัดกาญจนบุรี เป็นวันแรกขับรถกระบะชนราวสะพานตกลงไปในแม่น้ำแม่กลองเสียชีวิตคาดไม่ชินทางทั้งแคบทั้งมืด เมื่อเวลา 21:42 น.วันที่ 22 ตุลาคม 2568 ร้อยตำรวจเอก ธนาการทับขำรองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรลูกแกจังหวัดกาญจนบุรีรับแจ้งมีรถกระบะชนราวสะพานแล้วตกลงไปในแม่น้ำแม่กลองจมหายไป จึงรายงานให้พันตำรวจเอกรัชพลกิติคุณชนกผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรลูกแกทราบและประสานกับมูลนิธิขุนรัตนาวุฒินำทีมสายธารชุดประดาน้ำเข้าตรวจสอบเหตุรถกระบะตกสะพานท่าเสาลูกแกพื้นที่หมู่ 4 ตำบลขมิ้นอำเภอท่ามะกาหลังได้รับแจ้งว่ามีรถกระบะตกลงไปในแม่น้ำแม่กลอง เมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึงที่เกิดเหตุพบว่าบริเวณราวสะพานมีร่องรอยการชนอย่างแรงจนราวสะพานหักพังเสียหายด้านล่างในแม่น้ำพบรถกระบะยี่ห้อโตโยต้าสีบรอนซ์หมายเลขทะเบียนชร9385 กรุงเทพมหานครพลิกคว่ำอยู่ห่างจากสะพานประมาณ 10 เมตรเจ้าหน้าที่ประดาน้ำลงค้นหาใช้เวลาเพียง 5 นาที จึงพบผู้เสียชีวิตติดอยู่ภายในห้องโดยสารจึงไม่สามารถออกมาได้ทราบชื่อผู้เสียชีวิตคือนายชัยพรอินพดุงอายุ 41 ปีตำแหน่งนักวิชาการเกษตร ชำนาญการสังกัดกรมส่งเสริมการเกษตรสำรวจในห้องโดยสารยังพบสัมภาระเป็นกระเป๋าคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กสีดำ สมุดธนาคารหนึ่งเล่มเจ้าของบัญชีคือนายชัยพร เบื้องต้นทราบว่านายชัยพรเป็นคนจังหวัดสระแก้วเพิ่งย้ายมาจากสำนักงานเกษตร 2 จังหวัดราชบุรี เพื่อมารับตำแหน่งใหม่ที่ศูนย์เยาวชนเกษตรอาเซียนหนองพังตรุ อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี โดยในวันเกิดเหตุถือเป็นวันแรกของการมารายงานตัวในพื้นที่ใหม่ เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเบื้องต้นคาดว่าก่อนเกิดเหตุนายชัยพรได้ขับรถมาจากฝั่งลูกแกมุ่งหน้าไปทางท่าเสา แต่ในจังหวะขับผ่านบริเวณสะพานรถเกิดเสียหลักพุ่งชนราวสะพานก่อนตกลงไปในแม่น้ำด้านล่างทำให้ผู้ขับขี่ติดอยู่ภายในและเสียชีวิตคาที่ ส่วนสาเหตุคาดว่าผู้ตายอาจไม่ชินเส้นทาง เนื่องจากบริเวณสะพานท่าเสาลูกแกเป็นสะพานคู่มีขนาดค่อนข้างแคบ อีกทั้งในช่วงเวลาดังกล่าวมีแสงไฟส่องสว่างไม่เพียงพอ จึงอาจทำให้กระยะผิดพลาดจนเกิดอุบัติเหตุร้ายแรง เจ้าหน้าที่ตำรวจและแพทย์เวรได้ให้นำร่างผู้เสียชีวิตส่งชันสูตรที่โรงพยาบาลมการักษ์เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดพร้อมตรวจสอบสภาพรถ และจุดเกิดเหตุเพิ่มเติมเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไป